huglu อีเดี่ยว 28 นิ้ว ร้านปืนรอแยล ผมจะยิงเป้าซ้ายเป็น ลูก 9 เม็ดแล้วก็เป้าขวาเป็นลูกปลายอย่างละ 5 นัด มา เริ่มจากลูก 9 เม็ดก่อน ตัวนี้เป็นนกในครับ 40 เมตรโคตรไกล เหมือนโดนเตะยังไงก็ไม่รู้ นัดสุดท้าย แล้วก็ต่อไปเป็นลูกปลายเป้าขวา 5 นัด ไปเดี๋ยวไปดูกลุ่มกันตามมาครับ โอ้โหแล้วฝนคือแบบตกหนักมาก ทางน้องปากแตกที่ไหน กลุ่ม อันนี้ ลูก 9 เมตรระยะ 40 เมตร ยิงไป 5 นัดเข้าทั้งหมดกี่เม็ด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 เม็ดที่อยู่ในกลุ่ม ในเป้าคน แต่ถ้าอยู่ในกระดาษก็ 19 20 21 22 23 24 26 27 เม็ด ถ้าเป็น ลูกปลาย 5 นัดเหมือนกันแต่ลูกปลายคือมันเข้าแบบอย่างเงี้ย เข้ากระจายอะเต็มตัวคน
ผมว่าพุง
โอ้โหเนี่ย
ไส้แตกอ่ะ
มัน กลุ่มดี